มันไม่ยาก ยากยาก
Say hello. Hey, where are we now? Safari World. วันที่ไปที่จอดรถข้างในเต็มค่ะ ก็เลยไปจอดรถตรงโซน 2 ฝั่งตรงข้ามกับ park นะคะ เขาจะมีบริการเป็นรถไฟพ่วง คอยรับส่งให้เราฟรี Lani ชอบมากค่ะ เหมาะกับครอบครัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ Lani ซาฟารีเวิลด์นะคะ ช่วงนี้ที่ซาฟารีเวิลด์มีการขายบัตรรายปีด้วยนะคะ จากปกติยาราคา 2,000 กว่าบาทนะ เนี่ยลดเหลือแค่ 999 บาท คุ้มมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าบัตรนี้บัตรรายปีจะมีขายถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะ เพื่อนๆรีบซื้อกันเนาะใช่ไหมคะ และเดี๋ยวจะได้มาที่ Safari World นะคะ สามารถเข้าได้ทั้งในส่วนของ Marine นะ และก็เข้าในส่วนของ Safari Park ได้ด้วยนะ รีบมาซื้อกันเนาะ <laughs> นี่ เย้ ไป เข้าไปเที่ยวกัน
โอ้ยที่หวัง
ใช่ เดินไปแล้วนี่ เอาวิ่งไปนะคะไป เร็ว
จะจิ้มหมด ก็ลืมเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ใช่ใช่บัตรรายปีเนาะ อันนี้น้องชื่ออะไร อานันต์เนาะอานันต์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ยน่ารักจังเลย เอ็มสบายดีนะ ยินดีด้วยเนาะแต่ตอนนู้นที่แต่งงานเนาะยังน่าจะได้ เดินเข้ามาจุดแรกตรงนี้นะ ก็จะมี นก แครอทนะคะคอยต้อนรับเรา เขาเรียกว่าอะไรคะ
นกแก้ว
นกแก้วเหรอคะ How to call them in English? Parrot.
แค่ว่า
เก่งมากค่ะ <laughs> พอเจอนกแก้วหลากสีแล้วนะ พอมองทางขวามือก็จะมี food court
คือนกแก้ว
ใช่ <laughs> แล้วเดินเข้ามาก็มีทางขวามือเนาะมี food court ด้วยนะ นี่ เอาไหมป๊อปคอร์นไหม หนูชอบป๊อปคอร์นเหรอคะ นั่งทานอะไรตรงนี้ได้ก่อนนะ ถ้าสำหรับคนที่แบบอยากเติมพลังก่อนเนาะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> ไปเข้าไปดูกันแล้วเดี๋ยวไปดูโชว์กันดีกว่า นี่คือแผนที่ใหญ่ แต่เราก็มีแผนที่เล็กตรงนี้ไว้ให้ดูด้วย ก็จะมีโบรชัวร์แผนที่นะ ซึ่งจริงๆไอ้โบรชัวร์ตรงเนี้ยก็คือรับจากด้านหน้าได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตรงที่จ่ายเงินรับบัตรเนาะ อ่ะ ไปดูตรงไหนก่อนดี
ตรงนี้มี dolphin ด้วยอ่ะ
อะไรนะคะ You want to see the dolphin? Okay, we will go and see the dolphin. Don't worry.
เอาไหนมาดูซิอะไรกี่โมงบ้าง
นี่มาดูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะ โอ้ยเราอดดูโชว์ช้างไปแล้ว แต่ว่า เราก็จะไปดูคาวบอย stunt ได้
อ๋อถ้าอยากดูครบๆต้องมากี่โมง
นี่ อยากดูครบๆมาก่อน 10 โมงค่ะ อยากดูทุกอย่างต้องมาก่อน 10 โมงนะ โชว์แรกเริ่มที่ 10 โมง แล้วก็โชว์สุดท้ายจะจบที่ 4 โมงครึ่งค่ะ พอเรามาตอนบ่ายอ่ะเนี่ยค่ะ ภาคเช้าก็จะมี 4 อัน ตอนบ่ายก็จะมี 4 อันนะคะ ได้ค่ะไป
ได้ค่ะเอาดูด้วยกัน
ร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูโชว์คาวบอยกันนะ เอาไหมคะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้ยังมีเวลาเราไปให้อาหารจิราฟก่อนไหม ไปให้อาหารจิราฟกัน Where's the giraffe? Do you see any giraffe in here? No. Who see the giraffe first? Oh, giraffe. Oh, they are here. Okay, let's go. เดี๋ยวจะมีจุดที่เขาพาน้องๆอุรังอุตังมาให้ครอบครัวกับเด็กๆได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ Monkey. อ๋อแต่ต้องเสียเงินใช่ไหมคะ200เนาะ 200ละ3คนนะ โอเคค่ะ
โทรศัพท์
ป้า อุ้ย
เกสร4 ขวบครับ
อ๋อ ชื่ออะไรนะคะ
เกสรครับ
เกสรเหรอคะอ๋อไหนดูสิ
ยิ้มหวานโนสมาย
ยิ้มหวาน พี่เกสร4 ขวบเก่งมากเลย
มองกล้องหน่อยลูกมองกล้อง
ส
มองกล้อง
หน่อย
มาย กลัวไหมลูกเอา
ไหนโชว์อะไรได้คะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเดี๋ยวโชว์ซิพี่สมายโชว์อะไรได้
โอ้โหพี่เกสรนั่งทับป๊าป๊าเลยอ่ะ
โอ้ เป็นลูกอีกคนนึงแล้ว
ยิ้มหวานนั่งเป็นเพื่อนกันนั่งเป็นเพื่อนกัน
นั่งเป็นเพื่อนกันแล้ว
นั่งเป็นเพื่อนกัน
อันนี้ดูกล้องจริงก่อนนะ
สมายหวาน
โอ้ยพี่เกสร
มองกล้องเลยลูกมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่
นะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานสมา
อย มองกล้องหน่อยลูกเออโอเค
ย
ไม่รู้ใครยิ้มหวานกว่าใครพี่เกสรหรือ Lani
ยิ้มสมาย
พี่เกสรทำอะไรได้อีกคะ
ขอบคุณนะลูกนะ
พี่เกสรโชว์อะไรได้อีก
นั่งขี้คอเลย
พอเลยเหรอครับ
ขี้คอเลย
เอ้ยไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาดีกว่า
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
กอดเฉยๆพอก็กอดเฉยๆพอกอดเฉยๆพอ
เกสรเอากอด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 
สมายสมาย
อ่า
อันนี้
อ่ะจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อย
คิด คิดคิด
ดูเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จุ๊บ
เอ้ยขอบคุณนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะเกสรบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับอันนี้ขอบคุณพี่ด้วย
ครับผม
ขอบคุณครับก่อน
กลัวค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอุ้ย
shake hand หน่อย shake hand
อ้าว พอแล้ว บ๊ายบายพี่เกสร
บ๊ายบาย
ทำไมอ่ะร้านนี้สัมภาษณ์หน่อยสิหนูกลัวอะไรลูก หนูเห็น monkey แล้วเป็นไงบ้างคะ กลัวเหรอกลัวเขาทำอะไรอ่ะ
กลัวเหรอ
ก็หนูไม่อยากจับมือ
อ๋อหนูไม่อยากจับมือ
อ๋อไม่อยากจับมือมังคีเหรอ คอกดาวไหมคะ เหม็นเหรอ
พอโค้ดมาตอนเที่ยงแล้ววันนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะเก็บทุกจุดนะคะ ใครที่ซื้อบัตรรายปีก็ค่อยๆมาเก็บวันอื่นได้ค่ะ
วัวทะเลมานาที โอเค ไปดูกัน โอ้ตัวมันเริ่มเลย อันนี้กลัวไหม กลัวเหรอไม่เป็นไรนะมามีอยู่นี่นะไม่ต้องกลัวนะ We call it manatee เขาชอบกินดูดิเขากินอะไรอ่ะใช่ผักบุ้งหรือเปล่า กินผักบุ้งอยู่กินเหมือนร้านนี้เลยกินผักบุ้ง
เขาไม่กินที่
นี่ไงเห็นไหมเขากินผักบุ้ง เหมือนร้านนี้เลยกินผักบุ้ง
เขาไม่กินที่ยังไม่ก้ม
โอ้กินที่ยังไม่ต้มอ๋อผักเขากินผักดิบได้ค่ะ ไม่ต้องต้มนะ
แต่หนูกินผักดิบไม่ได้
อ๋อ โอเค
หนูกินผักที่ ต้ม
ที่ต้มแล้วอ่ะไปดูอันอื่นกัน
ที่ว่า
โอ้หงส์ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ หงส์เราเรียกว่า swan ค่ะ
เฮ้ย
swan อ๋อกลัวเหรอคะ เห็นไหม There are white swan and black swan. อันนี้ call them hello swan.
อยากไปดูตัวอื่น
อ๋ออยากไปดูตัวอื่นอ่ะไปค่ะป้า
หนูไม่ชอบตัวนี้
ถามพี่เขาเลยว่าจิราฟอยู่ไหนคะ
พี่ว่าอยู่ไหนคะ
ไปทางโน้นนะคะ
เมื่อกี้ไป
สวัสดีพ่อโด
มาดีพ่อโด อยาก
โอ้ tiger you wanna go and see the tiger? ไม่เอา โอเค แทนคำตอบ จะดูยีราฟอย่างเดียว จะดูยีราฟแล้วนี่อยากดูยีราฟ
เดี๋ยว
ดูสิดูสิดูสิตัวนี้น่ารักไหมดูสิมีตัวหนึ่งเพิ่งออกมา
สามตัวสามตัว
ระหว่างที่เราเดินไปดูแต่ละโชว์ก็จะมีสัตว์ให้เด็กๆได้เลือกดูได้ รับรองว่าเด็กๆไม่มีเบื่อแน่นอน
คือตัวอะไร มีตัวเล็กด้วย
โอ้มีตั้งสี่ตัวน่ะ เห็นไหม ลานิน มันคือตัวอะไร ตัวอะไรนะ ไม่ใช่ ไป มาโชว์มา
ยังไม่เห็น แต่เขาบอก
ใช่เขาบอกว่าอะไรคะ
เราว่า ดีว่าจะได้
โอเค ได้ เราไปหาจีราฟแบบนั้นนะ โอเคนะ
แต่ทำไมจีวะอยู่คนน้อย
ค่ะ
ทำไมจีวะอยู่ไกลจัง
จีราฟต้องอยู่ที่ศาลาจีราฟสูงๆไง เพราะพี่จีราฟเขาตัวสูง เห็นนกไหมคะ ไม่ใช่นกแก้วนกดำๆเราเรียกว่าปลาดุก
วันนี้เราพูดว่า
อ๋อต้องพูดยังไงนะคะ
กระดูก
ปลาดุก
ปลาดุก
<laughs> ปลาดุกเผือก <laughs> ไปค่ะ จีราฟจีราฟจีราฟ จีราฟ Giraffe. Okay, we finally here, the giraffe tower. Let's go. มาถึงแล้วนะคะศาลาจีราฟ ตรงนี้นะคะเราจะสามารถที่จะให้อาหารจีราฟได้ด้วยเป็นจุดที่เด็กๆหลายๆคนชอบมากๆเลยป่ะเข้าไปดูกัน Lani อยากดูอะไรคะ อยากดูจีราฟไหม ไป
เอาร่มออก
นี่นะคะมาตรงจีราฟนะพลาดไม่ได้ก็คือการให้อาหารจีราฟนั่นเองนะคะถังนี้100 บาทมาดูกันนะก็จะเป็นขอเนาะมีแครอทชิ้นใหญ่ๆและกล้วยเนาะไปให้อาหารพี่จีราฟกันค่ะ ไป อยากกินผลไม้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ของพี่จีราฟนะลูก ไปมามีจิ้มให้ละ
คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังอย่าให้น้องเอาไม้แหลมให้ยีราฟกินเข้าไปด้วยนะคะ
ไป โอ้โห นี่เรา เดี๋ยวร้านนี้ให้พี่จีราฟนะคะ หอมทางไหน ไปตรงจุดตรงนี้ ได้ของกินกันมาแล้วนะน่าทานมากเลยแต่ด้วยความที่เวลาเดี๋ยวเราจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราเอาของกินนะคะเข้าไปนั่งดูในโชว์ได้ค่ะไปกันเลย
เจ็บปากเหรอ
เจ็บตรงไหน อ๋อเจ็บเข่า อ่ะไม่เป็นไรปะ ตอนนี้ 13:40 เดี๋ยวรีบไปเร็วเดี๋ยวไม่มีที่อันนี้สะพานสบายสบาย จะเดินได้สบายไหม
โอ้ยนะ โอ้ให้เรา
โอ้หงเต็มเลยดูสิ หงเต็มเลยไปค่ะพี่หงบ๊ายบาย
พี่หง
ข้ามสะพานสบายๆมานะคะก็จะเห็นตรงจุดตรงนี้คล้ายๆ food court เลยดูเป็นอาหารแบบน่าทาน อาหารไทยอาหารนานาชาติอุ้ยมีข้าวแกงด้วยคราวหน้ามามุมนี้ดีกว่าเป็นศูนย์อาหารชายน้ำค่ะ
ไปกิน
ควงแขนไปซื้อสบู่ แล้วนี่ดูสิเต่าชายพี่เสือถ่ายรูปกับพี่เสือได้700 Tiger Club. Look at the tiger cubs. Lani, we call them tiger cubs. ตามที่โชว์นะคะรอบที่เราจะเข้า บ่ายโมง 45ค่ะ ไป
และนาทีสำคัญที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงอีกครั้งค่ะ วันนี้ไม่จบนะคะ เพราะว่าสตันแมนโชว์ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึง แล้วก็เสียงดังก็รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะกับเด็กผู้หญิงเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูโชว์ถัดไปกันดีกว่าค่ะเนาะตอนนี้ชอบไหมคะ หนูไม่ชอบ เป็นไงอะไร
ขึ้นรถไฟ
อ๋ออยากขึ้นรถไฟเหรอ
อยากขึ้นรถไฟ แต่อันนี้เขากั้นไว้ค่ะเขาไม่ให้เราขึ้นอ่ะ ตัวนี่ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันจะงับมือหมามีไหม
กลัว
กลัวเหรอ
อ๋อกลัวเหรอนั้นเราไปดูไกลๆดีกว่าเราไปดูไกล
อ๋อ มันตัวอะไรคะ มันตัวอะไรล่ะนี่
ๆไหนดูดิดูดิตัวอะไร
ฮิปโป
ฮิปโปฮิปโปมันจะกัดมือหมามี
มันไม่ยา ยายา
โอ้ทำไมเป็นห่วงแบบนี้เหรอ
โอ้ไม่เป็นไรนะฮิปโปไม่กัดมือหมามีดูสิ
มันเป็นฮิปโปปลอมๆไม่ใช่ตัวจริงมันขยับไม่ได้
ไม่กัดนะ ฮิปโปปลอมค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นโลมาโชว์ค่ะ โลมาโชว์เดี๋ยวเราจะไปดูโลมาโชว์กันเป็นรอบบ่าย 2:45นะคะ ตอนนี้เรามาก่อนเวลานิดนึง เพราะว่าโลมาโชว์เขาบอกว่าเป็นโชว์ดีที่สุดเลยของที่นี่นะ คนก็จะมาเยอะ คนก็จะมาเร็ว เพราะฉะนั้นเรารีบไปก่อนเวลาจะได้ไปจองที่ดีๆกันค่ะ ไป
พี่บีม
ไปแล้ว
อาจารย์พี่
ไปได้ไปได้นะ
โดดสูงนะ
มันมีคนด้วยใช่ไหมป๊าป๊า
เหรอ
ระวังนิดนึงครับผมด้านบนก็ได้ครับด้าน
คนเขาทำอะไรอ่ะ ป๊าป๊าจำไม่ได้แล้วอ่ะ
กระโดดหมดดอลฟิน
บนก็ได้
อ๋อ
เลยเหรอ
เรียนเชิญนะคะล็อกหมายเลข9ของเรายังมีที่ว่างอยู่เรียนเชิญได้นะคะรวมถึงล็อกหมายเลข 1ของเราก็เรียนเชิญได้เช่นเดียวกันค่ะ
ว่าหนูเคยเห็นว่า น้องขี่ นะ น้อง ขี่ดอลฟินด้วยนะ
จริงเหรอ
ระหว่างนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้นะคะ
ได้
Lani อยากไปถ่ายรูปกับพี่โลมาไหมคะ
โอ้เสื้อสวยครับคุณพี่
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นถ่ายรูปโลมาด้วยนะ 800 บาทเท่านั้นเอง
สุดยอดเสื้อสวยมาก
ไปไหมลูก
ใครแฟนแมนยูต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
Lani อยากไปถ่ายรูปกับพี่โลมาไหมคะ
แมตช์แรกก็แพ้ซะแล้ว
ตอนนี้ยังไม่อยากถ่ายคราวหน้าแล้วกันนะ
เอาละครับ4รอบทีนี้ให้ดูกันนิ่งๆฮะท่านผู้ชมครับพร้อม one two three how big are they? They are already weigh around 500 to 600 kilogram or more. Okay? 500ถึง600กิโลกรัมแต่ว่าถ้าเมื่อโตเต็มวัยจะมีน้ำหนักกว่า 700กิโลเลยทีเดียวครับผมเอาละฮะขวามือชูมือขึ้นมาทักทายกันหน่อย Say hi. Yeah. Please up your hand please and you forgot to say hi with the dolphin. Say hi. เอาละครับฝั่งด้านนี้บ้าง
Lani ชอบไหม
เรียบร้อยนะครับ bye bye
ชอบไหมคะ
ให้เข้าไปพักผ่อนกันก่อน
อ๋ อชอบอะไรคะ What do you like?
ทีนี้เตรียมมือถือเตรียมกล้องถ่ายรูปกันไว้ได้เลย
Dolphin.
เพราะว่าในประเทศไทยซุปเปอร์สตาร์ตัวต่อไปนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ถ้าพร้อมกันแล้ว เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกลุ่มนี้ มาแล้วหนึ่งสองสาม Wow! They are Kakadu Dolphin and professional trainer พัชระเอกวันบัวรุ้ง อนุชา โอเค Standing by you mobile phone or camera for this action, everyone. Let them jump out of the water to reach you. Left hand side, try again. Right hand side, one more. Left hand side, one more. Right hand side, try more time. Left hand side, one more. เขาโดดกี่รอบอ่ะ เอาสี่พอนะ
จากดูโชว์มานะ ดูสิจุดจบสายแข็ง <laughs> แนะนำนะคะ ถ้าใครที่ยังลูกยังเล็กนะ อาจจะเอาเป็นรถเข็นมานะคะ หรือไม่งั้นไปเช่าเป็นรถนั่งของที่ Safari World ก็จะดีกว่า ดูตอนนี้ค่ะ ต้องแบกเจ้าหมู 16 โลกลับบ้าน
Lani say bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye. See you later.
ลานี้ บอกว่าอะไรนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งหรือเปล่าคะ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ต้องพูดว่าอะไรนะป๊าป๊าลืม
กด
subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ค่ะ